ลูกชายโบแวนด้าสุดกลั้นเผยความในใจถึงแม่และน้อง เจกาญจนโสภณหรือออโต้ลูกชายของโบแวนด้าที่เข้าร่วมรายการ 789 Survival จนใน EP ล่าสุดเขาก็ไม่ได้ไปต่อ ซึ่งโบก็ได้ออกมาลงคลิปวิดีโอลูกชาย เผยความในใจถึงตัวเองและน้องมะลิ น้องสาวที่ทำให้กลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่ ที่เจบอกว่า แม่ ลิ พี่เจขอโทษที่ทำตามสัญญาไว้ไม่ได้แล้ว อยากให้แม่กับลิรู้ว่าพี่เจเต็มที่ที่สุดแล้ว ขอบคุณแม่ที่สั่งสอนให้เจเดินด้วยตัวเอง วันนี้เจภูมิใจกับตัวเองมาก เจมาถึงจุดนี้ได้เพราะแม่สอนให้เจเป็นแบบนี้ แล้วก็ลิ เดี๋ยวพี่โต้กลับไปเล่นด้วยที่บ้านนะ สุดท้ายแล้วเจก็จะพัฒนาตัวเองในทุกๆวันอยู่ดี อย่างที่บอกวันหนึ่งเจจะเป็นศิลปินที่ดีให้ได้ครับ ขอบคุณครับ ขณะที่คนเป็นแม่ก็ได้เขียนข้อความบอกลูกว่า ไม่ต้องขอโทษครับ แม่กับน้องต่างหากที่ต้องขอบคุณเจ ที่วันนี้เจได้แสดงและให้แม่กับน้องได้เห็นว่าเจเข้มแข็ง พยายามอดทนมากแค่ไหน และสิ่งสำคัญที่เจสามารถฟันฝ่ากับประโยคนั้นได้สำเร็จแล้วครับ สู้ต่อครับลูก หันมาก็เจอแม่กับน้องนะครับ @j. การโสพล ขอบคุณน้องๆ เด็กๆทุกคนสำหรับความรักและความเอ็นดูเด็กคนนี้นะคะ ขอบคุณพี่ยงและครูทุกท่านและทีมงานทุกคนที่ให้โอกาสเด็กคนนี้ได้ทำตามความฝันนะคะ